ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับจาก คลิปที่แล้วนะครับจากสองคลิปที่แล้วเราได้ทำการม้างเพื่อที่จะถอดเอาเสื้อสูบลูกสูบแหวนฝาสูบออกมานะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการอถอดออกมาแล้วนะครับก็เจอกับปัญหานะครับก็คือลูกสูบ ติดลูกสูบเบรกสลัก ก้านละลายติดกันกับสลักลูกสูบนะครับอันนี้ ในคลิปหน้านะครับเราจะถึงจะมาทำการ ดูดสลักลูกสูบออกนะครับจะมีวิธีการเอาออกยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปทำการรื้อถอด นะครับรื้อถอด ชิ้นส่วนภายในฝาสูบเพื่อตรวจเช็คหาความเสียหายนะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ก็นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นคลิปจากตอนที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ดูจากสภาพเสือสูบลูกสูบแหวนแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการถอดนี่แหละนะครับฝาสูบนะครับ ภายในฝาสูบมีชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับถอดได้เราก็ต้องประกอบได้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นสคุปปี่ไอนะครับไฟเลี้ยวบังลมพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่นะครับดูจากสภาพฝาสูบกันเลยนะครับเพื่อนๆเบิ่งเอาโลดนะครับแห้งแก้งแดงนะครับเพื่อนๆร้อนจัดนะครับเอานะครับนี่ก็เป็นชุดฝาสูบนะครับของ Honda สคุปปี่ i นะครับวิธีการเอาสลักออกนะครับก็คือเขี่ยออกมาแบบนี้ถ้าเขาไม่ละลายติดกันนะ นะครับนี่นะครับเขี่ยแล้วก็ดึงออกมาเลยแต่ถ้าเมื่อไรเขาสึกหรอเขาละลายติดกันงานจะงอกนะครับเพื่อนๆมันจะถอดไม่ออกนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เอากระเดื่องวาล์วนะครับ มาเทียบกันระหว่าง ไอ ดี กับ ไอ เสียนะครับ ไอเสียอยู่ขวามือ ไอ ดี อยู่ซ้ายมือนะครับมันจะแตกต่างกันไหม นะครับเพื่อนๆอ่า นะครับ กระเดื่องวาล์ว ไอ ดี กับ ไอ เสียนะครับแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่ารถตัวนี้จะมีตัวรถกำลังอัดดังนั้น เวลาเพื่อนๆถอด นะครับก็ต้องสังเกตด้วยนะครับก็จะมีแง่งสำหรับตัวรถกำลังอัดมายกวาล์วไอเสียอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ นะครับคลายน็อตเบอร์สิบ นะครับเพื่อที่จะเอา ตัวแคมออกนะครับเพื่อนๆอันนี้ถอดยากแน่พี่น้องถึงห่อนเพื่อๆน็อตละลายติดกันครับพี่น้องนะครับ ถอดออกมาจังซี่แหละครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆตามนี้เลยเด้อเบอร์สิบครับ อ่าจริงๆมีบล็อกลมแต่ก็ไม่อยากใช้เด้อนะครับเพราะว่าบางครั้งบางที มันรบกวนเวลาทำคลิปนะครับรบกวนสมาธิด้วยเวลาปั๊มลมทำงานนะครับ อ่าถอดให้เพื่อนๆดูแบบซ่าๆแบบ slow motion นี่แหละครับพี่น้องนะครับ อ่าหลังจากที่ทำการถอดออกมานะครับ นี่นะครับ ตัวกระเดื่องวาล์วไอเสียนะครับ เห็นไหมเขาจะมีแง่งอยู่แง่งหนึ่งนะครับ เป็นเหลี่ยมขึ้นมานะครับ นี่เหลี่ยมตรงที่ปลายมือผมชี้นะครับ มุมกล้องอาจจะมองไม่เห็น นะครับ อ่า มันจะเป็นเหลี่ยมเห็นไหม นะครับ มันจะโผล่เลยลูกปืนออกมาสักนิดนึงนะครับสำหรับไอเสียสำหรับไอดีมันจะกลมเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ความแตกต่างนะครับไอเสียก็คือตัวบนนะครับ อย่าใส่ผิดนะเวลาใส่นะครับ เพื่อนๆจำดีๆนะครับ อ่า ของสคุปปี่ไอนะครับ หรือจะเป็นของรุ่นอื่นนะครับ ถ้าเป็น รถที่มีตัวลดกำลังอัดให้สังเกตดูดีๆนะครับวาล์วไอกระเดื่องวาล์วไอเสียจะไม่เหมือน ไอดีนะครับ จะต้องดูนะครับ เพราะว่าไอเสียจะต้องมีตัว จุดที่นะครับ จุดที่ตรงนี้แหละตรงที่มือนิ้วโป้งผมเขี่ยเล่นอยู่นี้นะครับ ก็คือ กลไกยกไอเสียนะครับ ก็เขาก็จะไปยกวาล์วไอเสียยกกระเดื่องวาล์วไอเสีย เพื่อที่จะให้วาล์วเปิดค้างไว้นิดนึงนะครับ เพื่อลดกำลังอัดในช่วงที่เราทำการสตาร์ทนะครับเพื่อนๆ การลดกำลังอัดในช่วงที่เราสตาร์ทนะครับ ถ้าเป็นสตาร์ทเท้านะครับ เขาก็จะไม่จะไม่หนักเท้าสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆเขาก็จะ ลดกำลังลดแรงต้านลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นรถมีไดสตาร์ท ก็คือไปช่วยลดกำลังอัด ในช่วงสตาร์ทนั่นแหละนะครับ ไม่ให้ไดสตาร์ททำงานหนักเกินไปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ากำลังอัดเยอะๆ บางทีไดสตาร์ทมันขับมันหมุนเครื่องไม่ไปนะครับ เขาก็เลยต้อง อ่าสร้างตัวลดกำลังอัดกำลังอัดมานะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ถอดแคมออกมานะครับ แคมก็ไม่สึกหรอนะครับ ทีนี้ผมจะเอาผ้ามารองแบบนี้ รองทำไมนะครับ รองให้วาล์วมันลอยนะครับเพื่อนๆ ลองให้วาล์วมันลอย นะครับ เพราะว่า ผมจะถอด อ่า สปริงวาล์วนะครับ ถอดสปริงวาล์วถอดเล็บม้า ถอดเกือกม้า หรือว่าประกับล็อกวาล์วนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะเอาวาล์วออกมาเช็คนะครับ เช็คตรงไหน เช็คบ่าวาล์ว นะครับ เช็คบ่าวาล์วเช็คหลอดขาวาล์วหรือบูชขาวาล์วหรือไกด์วาล์วนะครับ เช็คใบวาล์วความสึกหรอด้วยนะครับ ผมจะใช้หลักการตอกแบบนี้ นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ายังไงผมก็เปลี่ยนทิ้งอยู่แล้วนะครับ ผมไม่กลัว นะครับ ประเภทวาล์วคดนะครับ ผมเปลี่ยนทุกคัน นะครับ เปลี่ยนใหม่ทุกคันเลยนะครับ เวลา อ่า เวลาผมทำเครื่องผมจะเปลี่ยนบ่าวาล์วใหม่ใบวาล์วใหม่ทุกคันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ใบวาล์วที่ผ่านการใช้งานมาโดนความร้อนนะครับ มันอาจจะเสื่อมสภาพไปแล้ว เหล็กหมดคุณภาพไปแล้วก็ได้ สอง มันสึกหรออยู่แล้วนิดหน่อย ในสายตาเราบอกว่าใช้ได้นะครับ แต่ นะครับ เมื่อเราไปบดแล้วมันก็จะสึกลงไปอีกนะครับ เวลาใช้งานจริงๆมันก็จะเหลือน้อยนิดเดียวนะครับ อายุการใช้งานมันสั้นก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆตอกเอา อ่าประกับล็อกวาล์วหรือว่าเล็บม้าออกก็ระวังกระเด็นหายด้วยนะครับเพื่อนๆ เวลาเอาออกมา ให้เพื่อนๆสังเกตดูด้วยเล็บม้ามันเต็มเล็บไหม เพราะว่าผมเคยเจอเคสหนึ่งถอดออกมาแล้วมันมีครึ่งเดียว นะครับ นั่นหมายความว่า อ่าทำซ่อมมาจากที่อื่นเขาอาจจะทำประกับล็อกวาล์วแตกมาก่อน นะครับ อาจจะทำประกับล็อกวาล์วแตกมาก่อนเรา นะครับ หลังจากที่ถอดออกมาทั้ง ไอ ดี ไอเสียนะครับ เราก็ นะครับมาเช็คนะครับ ความหลวมความฟิต ของบูชขาวาล์วโดยการโยกดูนะครับ ไอเสียจะโยกได้เยอะกว่า ไอดี สักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไอเสียเขาจะทำมาหลวมสักนิดนึงเพื่อว่าเวลาโดนความร้อนแล้วนะครับ ให้วาล์วไอเสียสามารถขยายตัวได้ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ามันโยกนิดเดียว โยกนิดเดียวนะครับ โยกนิดเดียว ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่า อันนี้ก็บูชขาวาล์ว ก็ถือว่าผ่านข้างในก็จะมีซีลวาล์วแล้วก็ อ่า แป้นรองสปริงอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ ในกรณีของหลอดขาวาล์วหรือบูชขาวาล์วไกด์วาล์วนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้า เพื่อนๆมีความรู้สึกว่ามันหลวมผิดปกติ นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนใหม่เลย อัดบูชวาล์วใหม่ใหม่เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆไปบดมันจะหลวมมันจะสึกหรอไปอีกนิดนึง มันก็จะกลายเป็นหลวมเยอะ พอหลวมเยอะแล้วเราจะบดวาล์วไม่อยู่นะครับ พอหลวมเยอะๆนะครับ ซีลก้านวาล์ว ก็กันน้ำมันไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเวลามันโยกซ้ายโยกขวานะครับ ตรงซีลก้านวาล์วมันจะยืดนะครับ ยืดแล้วทีนี้ก็จะเกิดช่องว่างนะครับ ให้น้ำมันไหลลงมาทางหลอดขาวาล์วนะครับเพื่อนๆ อันนั้นก็ พิจารณาเอานะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ นะเป็นแนวทางในการที่เรา นะครับ จะถอดชุดฝาสูบไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวิธีการถอดชุดฝาสูบหรือว่าชุดแคมชุดกระเดื่องวาล์วนะครับ เอ้านะครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวิธีการถอดแล้วก็เทคนิคการ ดูนะครับสำหรับฝาสูบคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูดสลักลูกสูบออกพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ